วันนี้เราจะมาวิ่ง เส้นสะพานใหม่ หรือสะพานชลมาร์ควิถี เราจะวิ่งตั้งแต่ต้นสายไปจนสุดสายเลย วันนี้ถนนก็จะโล่งซะหน่อย รู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงประมาณ บ่ายกว่าๆ คือถ้าเป็นช่วงเวลาพักเที่ยงเนี่ย จำนวนรถก็ค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากว่าคนก็ออกมา ทานข้าวตามร้านอาหาร เส้นทางสัญจรนี้ก็ จะใช้เส้นทางนี้ในการที่จะ วิ่งมาพญาสัจจา ซึ่งจะเลี่ยงรถติดหรืออาจจะเป็นการชมวิวอะไรพวกนี้ ส่วนเราก็ หลังจาก ไปเที่ยวอ่างศิลามาเราก็ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางถ่ายวิวทิวทัศน์ ซึ่งปกตินี่เราจะวิ่งแค่ ถึงวงเวียนปลาฉลาม เราก็จะลง แต่วันนี้ เราจะวิ่งให้สุดสายเลย สุดสายนี่ก็จะไปออกทางบางทราย ปกติเราก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้ณวันนี้เราก็จะตรงไปเรื่อยๆ จนให้สุดสายที่บางทราย จริงๆก็ไม่อยากจะเปิดเพลงอะไรเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เปิดเพลงเนี่ย ก็จะโดนลิขสิทธิ์ตลอด อันนี้เราก็ใกล้เข้ามาแล้ว อันนี้ก็น่าจะเข้าเขตบางทรายแล้ว เรากำลังจะสุดสายอยู่แล้ว โค้งหน้าเราก็สุดสะพานแล้ว สุดสายแล้วเราก็จบค่ะ